บ้านแบ่งออกเป็นข้างหน้าแบ่งออกเป็น3ช่อง ในช่องนั้น ขยับมานิดหนึ่ง พอดีดูสวยงาม นั่นเขาเรียกพอดี แต่ถ้ากว้างเกิน เงินทองไม่เหลือครับ
อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ผมจะพูดถึงประตูวันนี้นิดเดียว คือประตูนะเอาว่าประตูใหญ่กับประตูเล็กอ่ะ ใหญ่ มันใหญ่ออกข้าง ขึ้นบนมันสูง นี่เขาเรียกใหญ่ เล็กแปลว่าเล็กเลย นะ พอเล็กต่ำ ต่ำก็คือเล็ก เห็นไหมครับ แคบประตูแคบ มันส่งผลเหมือนเป็นคนเนี่ยครับ ผมพูดบ่อย เวลาผมขับรถไปนะ ถ้าเจอ หน้าบ้านใคร หนึ่ง ประตูบ้าน กำแพงทึบ เหมือนป้าทุบรถนั่นแหละครับ แต่กฎหมายเขาถือว่าคุณไปขวางปากเขา อันนี้ผิดกฎหมายครับ คุณปันสวัสดีครับครับ สอง บนถนนหลวงแท้ๆ เอากระถางต้นไม้มาวาง นี่บ้านคนใจแคบ เพราะรถเขาไม่ได้จอด ทั้งคืน ส่วนหนึ่งนะครับฉะนั้น เราสังเกตบ้านที่ประตูสูง สูงเกินสูงจนฝรั่งไม่ต้องก้ม นะบ้านหลังนี้ เป็นคน ยืดตัวสูงถือว่าเป็นบ้านคนอวดดี นะนั่นคือความสูงนะครับ แต่ถ้าต่ำลงมาเดินต้องก้ม อันนี้เป็นกฎเลยนะครับ เดินต้องก้มกลับเดินเข้าบ้านปั๊บเจอคานต้องก้ม แปลว่า เรา ยอมอ่อนข้อให้ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าคนนอกเข้ามานะเรายอมอ่อนข้อให้ลูกน้องเรา นั่นคือต้องก้มครับ สองเอากว้างครับ ประตูกว้างไม่สมดุลคำ ภาพเราก็รู้นะครับ นะบ้านแบ่งออกเป็นข้างหน้าแบ่งออกเป็น3ช่อง ในช่องนั้น ขยับมานิดหนึ่ง พอดีดูสวยงาม นั่นเขาเรียกพอดี แต่ถ้ากว้างเกิน เงินทองไม่เหลือครับ เข้ามาก็ออกหมด โอกาสมาเยอะแต่ก็หลุดหมดครับ ถึงประตูหลังปิดบางคนบอกว่าผมปิดเหมือนผีเสี้ยเลย ข้างหน้าเนี่ยเข้ามาก็ออกหมดกระชอกออกหมด ไม่มีตัวเก็บคุณพูด มันเหมือนเรามีถังน้ำอันไงฮะ พอตักพับพับพอไหลก็ไหลหมดทั้งถังเทก็เทหมดทั้งถังไม่ได้เหลือไปเลยไม่เหมือนขวด ฮะเทออกยังมีเหลือ ก้นขวดไว้บ้างนั่นก็เรียกเวลาใช้จ่าย แคบ แคบก็เหมือนกันนะครับแคบหน้าแคบหลังประตูแคบ วันนี้พวกนี้จิตใจคับแคบ ครับ เดี๋ยวพอพูดถึงประตูแคบเนี่ยผมจะนึกนิด คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คอนโด บ้านเราครับ หรืออพาร์ตเมนต์บ้านเรา ประตูเข้าคอนโดหรือเข้าประตูห้องนะเท่ากับประตูห้องน้ำ เท่ากันเลยครับ นั่นปากเรากับปากในอ่ะปากห้องน้ำเท่ากันครับเพราะฉะนั้นโชคลาภที่คนอยู่ห้องเนี่ยมันเข้าไม่เต็มที่อ่ะ มันจะอยู่ตรงนั้นครับ อันนี้พอพูดทำให้ผมนึกได้ครับ เคยเห็นไหมครับ บางคอนโดทำประตูใหญ่ทำประตูเท่ากันกับห้องน้ำแต่เขาจะมีประตูเล็กๆซ้อนอีกนิดหนึ่งเขาจะทำให้ใหญ่อย่างนี้ก็ไม่ได้เขามากกว่าไปอีกสัก1 ฟุต นี่แหละถูกต้องครับ เมืองไทยทำอย่างนี้ครับ ถ้าใครที่ทำคอนโดนะครับ เอาไปปรับแก้อย่างนี้หรือตัวคุณที่อยู่รู้สึกว่า ทุกอย่างเราอั้นครับ มันแหมทำไมมันต้องได้แค่นี้มันได้ไม่หมดแปลว่ากินไม่คล่องนะครับตัวนี้ครับ ทีนี้มาถึงคำว่าสูงครับ สูงกว่าพื้นชั้นสอง ประตูมีนะครับ สูงกว่าและปล่อยข้างบนโล่ง เปิดเป็นตัวโชว์ครับตรงนี้ก็ไม่ดีครับ วันนี้จะทำให้ มักจะมีเรื่อง สูงกว่าผนังมักจะมีเรื่อง โศกเศร้าเสียใจนะครับ โอเคนี่คือประตูครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ